จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบปีแรกกับการทำงานนะคะ และเรื่องของนโยบายการต่างประเทศได้ระบุว่าผลงานสำคัญก็คือในช่วงกว่า 2 ปีสำหรับนายกรัฐมนตรีได้ไปเยือนถึง 44 ประเทศค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มการลงทุนให้กับประเทศไทย แต่อีกด้านหนึ่งในเชิงยุทธศาสตร์อาจจะมองได้ว่าเป็นความพยายามที่จะให้โลกล้อมประเทศโดยเฉพาะการเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่การเมืองภายในประเทศกำลังเผชิญปัญหารัฐบาลกำลังเจอปัญหาต่างๆค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
I'm talking about was the one with my brother, Thaksin Shinawatra, as the rightfully elected Prime Minister.
ปาฐกถาพิเศษประชาคมประชาธิปไตยอู
Many of people who don't know me
ลันบาตอร์มองโกเลีย 29 เมษายนที่ผ่านมา
say that why
ดูเหมือนจะเป็นการเยือนต่างประเทศ
2013
ที่ส่งแรง
at the invitation of the Prime Minister of Mongolia, Altankhuyag.
กระเพื่อมกลับมาที่การเมืองไทยมากที่สุดเมื่อนายก รัฐมนตรีกล่าวถึงหลักการด้านประชาธิปไตยและเสริมด้วยความเจ็บปวด
Education, as well as the relations between individuals.
ของครอบครัวชินวัตร
Thailand's Prime Minister to Mongolia, does it have
แต่นั่นแค่ส่วนหนึ่งของการเยือนต่างประเทศ 44 ประเทศในรอบ 2 ปีกว่าทั้งการเยือน 9 ประเทศ Asean ตามธรรมเนียมการประชุมผู้นำด้านต่างๆและการเยือนตามคำเชิญของรัฐบาล
ซึ่งนางอังเกลา เมอร์เคิล
ท่ามกลางข้อสงสัยเรื่องงบประมาณหลักร้อยล้านบาท
ได้จัดพิธีเปิดสำคัญ
คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้กลับมาหรือไม่
ในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
ปีแรกเราต้องไปสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุน ภายหลังน้ำท่วม ซึ่งเป็นการงานที่หนักและเหนื่อย ชี้แจงให้เขาฟัง พอเขารับฟังแล้วเขาก็ชื่นใจ เขาก็มาลงทุนกับประเทศเรา เดี๋ยวตัวเลขจะมีครับว่าลงทุนเพิ่มเท่าไหร่ นอกจากนั้นแล้ว เราก็ไปสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคมโลกอีก ว่าประเทศไทย มีรัฐบาลเนี้ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริง เขาจะได้มั่นใจในระบอบประชาธิปไตยของเรา
แม้ผลจากการเดินทางของนายกรัฐมนตรีอาจขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างที่พิสูจน์ได้ยากแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการพบกับผู้นำของมหาอำนาจทั้งไปหรือมาเยือนสะท้อนการยอมรับรัฐบาลไทยในสายตานานาชาติ ปี 2554 นิตยสารไทมส์จัดให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นหนึ่งใน 12 สตรีผู้นำของโลก ถัดมา 1 ปีนิตยสาร Newsweek โหวตให้เป็นหนึ่งใน 150 สตรีผู้สะเทือนโลกและล่าสุดนิตยสาร Forbes มอบตำแหน่งสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกลำดับที่ 31 แต่ข้อมูลอีกด้านที่สำนักข่าวออนไลน์ไทยพับลิก้าเปิดเผยก็คือการจ้างบริษัทที่ปรึกษากฎหมายการประชาสัมพันธ์และนักล็อบบี้ระดับโลก 4 แห่งซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผลงานของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และหลายครั้งอดีตนายกมักจะเดินทางไปหลายประเทศล่วงหน้าก่อนที่น้องสาวจะเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการกลายเป็นข้อกล่าวหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่และทำให้ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจถูกมองว่าเป็นเพียงข้ออ้าง
ที่มาโฆษณาว่าการค้ากับประเทศหลักๆขยายตัวมากแต่ปรากฏว่าการส่งออก หด แปลว่าอะไรครับที่ขยายตัวมากคือขยายตัวจากการที่เรานำเข้าเพิ่มขึ้นครับ แปลว่าท่านเจรจาเก่งมากของเราขายได้น้อยลงเราซื้อของเขามากขึ้นอย่างเดียว
ยุทธศาสตร์การเดินทางเยือนต่างประเทศอาจมีทั้งด้านดีและด้านที่ยังเป็นข้อสงสัยแต่หลายครั้งที่บังเอิญหรือตั้งใจเดินทางช่วงที่มีข้อถกเถียงเรื่องสำคัญในสภาผู้แทนราษฎร ด้วยคำชี้แจงว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติกลายเป็นจุดอ่อนไหวให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีตั้งแต่การพิจารณางบประมาณถึงการแถลงผลงานรัฐบาลด้านการต่างประเทศและอาจจะต่อเนื่องถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจในอนาคตวราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน